ถ้าวันหนึ่งของที่กินอยู่ทุกวันรสชาติเปลี่ยนไป เราจะรู้ตัวไหม แล้วเราจะหาสาเหตุของมันได้หรือเปล่า เรื่องในวันนี้อาจจะทำให้ใครหลายๆคนระมัดระวังตัวเองมากขึ้น เพราะบางทีสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดอาจจะนำภัยอันตรายมาสู่เราก็ได้ค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม เดือนมีนาคมที่ประเทศเยอรมนี โรบี้ จอห์นสัน เป็นชายหนุ่มผู้ชื่นชอบดื่มกาแฟเป็นชีวิตจิตใจ เขาดื่มกาแฟทุกวัน ปกติภรรยาของเขาจะเตรียมน้ำสำหรับชงไว้ให้ตอนดึก พอตื่นขึ้นมาโรบี้แค่เปิดเครื่องก็พร้อมดื่มได้เลย จนกระทั่งวันหนึ่ง อยู่ดีๆ เขาก็เอะใจว่าช่วงนี้กาแฟของเขาแปลกไป รสชาติแย่ลงมาก ทั้งที่ก็ชงแบบเดิมมาหลายปี ด้วยความสงสัย โรบี้จึงซื้อกระดาษเทสค่าคลอรีนมาตรวจน้ำชงกาแฟ โดยปกติแล้วกระดาษวัดผลแบบนี้ คือถ้าเปลี่ยนเป็นสีม่วง แสดงว่ามีค่าคลอรีนสูง ผลออกมาว่าค่าคลอรีนพุ่งสูงจนอันตราย เขาเริ่มลองตั้งกล้องเอาไว้ เผื่อจะเจอสาเหตุอะไรบ้าง แล้วก็ต้องอึ้ง เมื่อพบว่าตอนที่เขาหลับ ภรรยาของเขาแอบเทอะไรบางอย่างคล้ายน้ำยาซักฟอกขาวลงไปในกาต้มกาแฟโรบี้ตกใจมาก พอภรรยาไม่อยู่ เขาจึงเริ่มถ่ายคลิปตัวเองเทสค่าคลอรีนด้วยมือที่สั่นเทา
Tonight's the night I caught her on video. So let's test this water. It's gonna be purple. Boom. I knew it.
ซึ่งค่ามันก็พุ่งสูงตามคาด โรบี้ช็อกมาก แต่ตัดสินใจเก็บเงียบ แกล้งทำเหมือนไม่รับรู้อะไร ซ่อนกล้องต่อไว้และใช้ชีวิตตามปกติ เขาแกล้งดื่มกาแฟนั้นทุกวัน ในขณะที่ทางด้านภรรยาก็ค่อยๆเพิ่มปริมาณสารฟอกขาวมากขึ้นเรื่อยๆ จนช่วงหลังๆ กาแฟในกาก็มีฟองฟอดเต็มไปหมด ถึงอย่างนั้นต่างฝ่ายต่างก็ทำตัวปกติต่อกัน จนเวลาล่วงเลยไปถึงห้าเดือน พอถึงเดือนกรกฎาคม ตอนนั้นโรบี้และภรรยาย้ายกลับมาที่อเมริกา พอเขาเอาเครื่องชงกาแฟมาตั้ง ภรรยาของเขาก็ยังไม่หยุดพฤติกรรมเดิม โรบี้จึงตัดสินใจเริ่มทำการแจ้งตำรวจ แต่ตำรวจดันบอกว่ามุมกล้องที่เขาถ่ายมาเป็นมุมที่มองไม่ค่อยออกว่าภรรยาใส่อะไรลงไป ใครจะไปรู้ บางทีอาจจะเป็นนมผงก็ได้ โรบี้เลยจัดการซ่อนกล้องทุกมุมในบ้าน คราวนี้เห็นตั้งแต่ตอนที่ภรรยาเทผงฟอกขาวในห้องซักผ้า จนถึงตอนที่เทมันลงไปในกา โรบี้อดทนเตรียมการทั้งหมดนี้เงียบๆคนเดียว โดยที่ลูกๆและภรรยาไม่รู้อะไรเลย จนเมื่อหลักฐานเพียงพอ ในที่สุดโรบี้ก็แจ้งจับภรรยาของเขาได้สำเร็จ ตำรวจยังบอกอีกว่า กาต้มกาแฟของโรบี้มีกลิ่นเหมือนสารซักฟอกอีกด้วย โดยคาดกันว่าสาเหตุที่ภรรยาของโรบี้พยายามจะวางยาเขา ก็เพราะอยากได้เงินประกันชีวิตนั่นเอง น่ากลัวนะคะ คนที่อยู่ด้วยกันมาตลอดแบบนี้ กลับวางแผนฆาตกรรมเราซะได้ นับว่าคุณโรบี้ใจนิ่งมากจริงๆ ที่อดทนรอเก็บหลักฐานทั้งหมด จนจับภรรยาเข้าคุกได้ในที่สุด สำหรับใครที่ชื่นชอบอยากฟังคดีแปลกๆแบบนี้อีก สามารถกดติดตามกันไว้ได้นะคะ